ควายงามเพิ่นพี่น้องเบิ่ง ควายงามเพิ่นบักหลายโตโลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพุ้นน่ะ ควายงามราคาแสนเพิ่นสมัยก่อน เดี๋ยวนี้มันตกรุ่นแล้วจ้ะ ยังบักหลายโตเลย มีแต่โตงามๆ ควายดอนก็มี มีแต่โตอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ เพิ่นย่างใส่ดู <laughs> ย่างใส่สันดูพุ่นน่ะพี่น้อง ปะละย้านแล้วบัดนี้ มีแต่โตงามๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อย่าเถาะ อย่าเถาะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ตัวนี้ก็หางงาม พุ้นน่ะ ตัวนี้เพิ่นก็หางงาม มันน่ะเกียกขี้ตม <laughs> สมัยก่อนงัวราคาแสนเพิ่นเด้จ้ะนี่ งัวราคาบักหลายแสนเพิ่นเด้เนี่ย พุ้นล่ะ มีตั้งบักหลายโตพี่น้อง พุ้น บักหลายคักทางในพุ้น ข้อยละย้านควายซน อย่าซนเด้อ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ นี่ นี่ น้องดอน น้องดอน น้องดอนครับ น้องดอนติเนี่ย เบิ่งดูพุ้น ควายเผือกค่ะพี่น้อง มีหมด ตัวนี้สมัยก่อนนี่เพิ่นซื้อมาตัวละเกือบแสนนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นตกรุ่น <laughs> อย่าตั้งดังใส่กันเถอะเว้ย น่าสิตกรุ่นแล้วนี่ ควายซุมื้อนี้บ่มีราคานะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยเลี้ยงไว้ก่อน เพิ่นเลี้ยงไว้ให้มันสิราคาขึ้นยามใดมันจั่งสิขึ้น เพิ่นมันควายน้อยเพิ่นน่ะ ออกแม่แพร่ลูกบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้ว เพิ่นได้หลายโตแล้ว ขายออกก็มี เบิ่งเพิ่นตื่นกล้อง <laughs> เพิ่นเห็นกล้อง ควายเพิ่นเห็นกล้องเพิ่นละตื่น <laughs> เหลียวเบิ่ง เพิ่นละมองกล้องขนาดเลย เพิ่นสู้กล้องขนาดเลยเด้อ เพิ่นน่ะ โอ้ย มีแต่โตงามพี่น้องเอ้ย พุ้นทางในก็มีพุ้น เจ้าของฟาร์มเพิ่นก็จักไปไสบุ เจ้าของมาลัก <laughs> เจ้าของมาลักถ่ายเพิ่น <laughs> ถ่ายควายเพิ่นเด้อนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง บักหลาย ตอนบ่ายๆ เพิ่นก็เอาออกไปกินหญ้านำท่งไฮ่ท่งนา ตอนแลงเพิ่นก็เอาลงน้ำ อาบน้ำให้เขา ตัวนี้ตัวผู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวบักใหญ่นี่ เขาบ่ทันได้อาบน้ำ เขาบ่ทันได้อาบน้ำ โอ้ย อย่าเห่าเถาะหมาเอ้ย อย่าเห่าเถาะจ้า เบิ่งดูพี่น้อง มาเลาะเบิ่งหนองน้ำเพิ่นพี่น้องพุ้นน่ะ ดอกบัวเพิ่นละจั่งแม่นงามคัก โอ้ย เบิ่ง น้ำเพิ่นก็ปลาบักว่อนบักบึกบักบึกบักอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ บักหลายหนึ่ง ฟาร์มเพิ่นอุดมสมบูรณ์หลาย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีทุกอย่างอะโลดบ้านเพิ่น ทางเข้าฟาร์มเพิ่นเด้อพี่น้อง หมากไม้หมากไหลก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย หลายๆ เพิ่นปลูกหญ้าไว้ควายหรือเปล่า บักงามหนึ่ง งามให้ก็เข้าอะ งามบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยนี่ เพิ่นปลูกไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักม่วงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่คือดวงฉลองฟาร์มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ช่องน้องใหม่ จรัสพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวฟาร์มควายเพิ่น เบิ่งฟาร์มควาย เบิ่งหนองปลา เบิ่งป่าหญ้าเพิ่น ฮ้ายกับกล้าเนาะพี่น้องเนาะ เขียวงามขนาดเลยเห็นบ่ ไปเบิ่งบักม่วงเพิ่นพี่น้อง ม่วงเพิ่นกะดกดก ย้อยหยับย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นหาบ่มีคนกิน เจ้าของเพิ่นก็บ่กินพี่น้องเบิ่ง เพิ่นล่ะ บักม่วง ดกกากซากอยู่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เบิ่ง โอ้ เป็นตาสะออนแล้วพี่น้องเพีย กำลังสิสุก เต็มดินอยู่ พุ้นล่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ คักหลายเบิ่ง ว่ะ ยังมีอีกพี่น้อง ยังมีอีกเพีย กำลังสิสุกไหมเบิ่ง เพิ่นก็บ่กิน เพิ่นกินบ่ทันหรือจั่งใด นี่ เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังล่ะพี่น้องนี่ เบิ่งดูน่ะ ป๊าด ดกกากซากพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ มีแต่บักม่วง บักม่วงค่ะ บักม่วง พี่น้องเบิ่ง สะออน สะออน พอ ดกหลาย ป่าไผ่ก็มี มีแต่ป่าหญ้าเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็หญ้าเพิ่นก็หลายแล้วเนาะ นาเพิ่นก็บ่เฮ็ดเด้อพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงแต่หญ้า ปลูกแต่หญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้ควายเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ช่องน้องใหม่นะคะ จรัสศรีพาเที่ยวจ้ะ มื้ออื่นสิพาไปเที่ยวเบิ่งหยังอีก ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ หวัดดีจ้า